คุณเคยไหมครับที่มองตัวเองในกระจก แล้วพบว่าริ้วรอยเริ่มถามหา เส้นผมเริ่มขาวโพลน นั่นคือสัญญาณว่าเวลาเดินทางมาไกลเหลือเกิน แต่ในขณะที่ร่างกายเปลี่ยนแปลงไป จิตใจของคุณล่ะครับ ยังคงสดใส อ่อนโยน เหมือนวันแรกที่เราเริ่มเดินทางบนโลกใบนี้หรือเปล่า ผมเคยรู้จักคุณลุงท่านหนึ่ง ชื่อว่าลุงสมชาย ลุงสมชายเป็นอดีตข้าราชการที่เกษียณอายุแล้ว ลุงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ดูเผินๆก็เหมือนคนแก่ทั่วไป แต่สิ่งที่ทำให้ผมประทับใจในตัวลุง คือความใจดีและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่ลุงมีให้ทุกคนเสมอ วันหนึ่ง ผมเห็นเด็กชายคนหนึ่ง วิ่งเล่นซน จนเผลอทำแจกันดอกไม้ของลุงสมชายแตกกระจาย เด็กคนนั้นตกใจมาก กลัวว่าลุงจะดุ แต่สิ่งที่ลุงทำกลับทำให้ผมน้ำตาคลอเบ้า ลุงไม่ได้ดุด่าว่ากล่าว แต่กลับยิ้มให้เด็กคนนั้นอย่างใจดี แล้วบอกว่า ไม่เป็นไรหรอกหนู แจกันมันแตกไปแล้ว ซื้อใหม่ก็ได้ แต่ถ้าหนูเจ็บตัวจะแย่กว่าเยอะ ผมถามลุงสมชายว่าทำไมถึงไม่โกรธ ทั้งๆที่แจกันนั้นเป็นของที่ลุงรัก ลุงตอบผมด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นว่า ตอนหนุ่มๆ ลุงก็เคยเป็นแบบเด็กคนนั้นแหละซนบ้างทำผิดบ้าง แต่สิ่งที่ลุงจำได้เสมอคือคำพูดที่ให้กำลังใจ และความเมตตาที่คนอื่นมอบให้ ตอนนี้ลุงแก่แล้ว ลุงก็แค่อยากส่งต่อความรู้สึกดีๆ เหล่านั้นให้คนอื่นบ้าง คำพูดของลุงสมชายทำให้ผมฉุกคิดได้ว่า จริงๆ แล้วอายุเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้น สิ่งที่สำคัญกว่าคือหัวใจของเราต่างหาก ที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้มันแข็งกระด้างหรืออ่อนโยนเหมือนเดิม ความอ่อนโยนไม่ได้หายไปตามกาลเวลา แต่มันคือสิ่งที่เราต้องเลือกที่จะรักษาไว้ บางครั้งเราอาจจะเหนื่อยล้ากับชีวิต อาจจะเจอเรื่องราวที่ทำให้เราเจ็บปวด แต่ขอให้คุณอย่าลืมว่าในทุกช่วงวัย เราสามารถที่จะเป็นคนที่ใจดีและอ่อนโยนได้เสมอ ขอแค่เราเปิดใจและมองโลกด้วยความเข้าใจ และนั่นก็คือเรื่องราวของลุงสมชาย ชายชราผู้มีหัวใจที่อ่อนโยน วันหน้าผมจะมีเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่กันฟังอีก ก็ขอให้คุณติดตามกันต่อไปนะ